ทนายความของคุณแม่เนี่ย
เออครับ
ก็บอกต่ออีกว่าเนี่ยค่ะทนายเดชาก็บอกต่ออีกว่าสุดท้ายแล้วนะคะคนที่คิดว่าไม่ได้รับโทษไม่ได้รับโทษ
อืม
ต้องได้รับเพราะว่าดุลพินิจของศาลโทษจำคุกอาจจะสิบปีสูงสุดนะแต่ว่าจะรอลงอาญาหรือว่าจะลดเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าสูงสุดคือสิบปีค่ะก็อาจจะมีข่าวว่าอีกสองคนที่เหลือจะถูกดำเนินคดีเพิ่มน้อยข้อหาให้การเท็จอีกด้วยแล้วก็ทำลายพยานหลักฐานบางคนก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั่งอยู่บนรถค่ะแค่นั่งอยู่บนเรือจะโดนอะไรโดนตามนี้เลยค่ะตอนนี้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะสถานะทางคดีล่าสุดของแก๊งสปีดโบ๊ทค่ะคุณปอตนุพัฒน์โดนหมายจับคุณโรเบิร์ตไพบูลย์โดนหมายจับค่ะคุณแซนวิสาพัฒน์ถูกหมายจับคุณจ๊อบนิทัศน์หมายเรียกค่ะคุณกระติก
เออครับ อืม ครับ
ก็จะโดนหมายเรียกด้วยนะคะเดี๋ยวเย็นนี้รู้เรื่องค่ะคุณกระติกส่วนคนที่บอกว่าไม่รู้เรื่องก็คือไม่ได้ทำอะไรถึงแม้ว่านั่งเฉยๆไม่ห้ามปรามก็ถือว่ารู้เห็นเป็นใจมีส่วนร่วมในการทำผิดด้วยอันนี้ทนายบอกนะคะส่วนใครที่โยนแก้วโยนขวดสดใส่น้ำไปเพื่อทำลายหลักฐานนี่อันนี้ก็ถือว่าทำความผิดค่ะคือเอ่อทำลายพยานหลักฐานในคดีค่ะสัปดาห์นี้ก็มีการตั้งทนายความเพื่อที่จะตรวจสอบบุคคลสามกลุ่มด้วยกันค่ะ
เออ อืมครับ เออ อืม อืมครับ
กลุ่มแรกคือแน่นอนเป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎหมาย
เออ
คือเขียนสคริปต์หรือว่าเป็นกุญซือให้กับทั้งห้าคนนี้ว่าต้องทำอะไรบ้างหลังเกิดเหตุเช่นอย่าเพิ่งไปเจอตำรวจนะ
อืม เออ
รอ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนให้แอลกอฮอล์หายไปจากเลือดก่อนพอตรวจจะได้ไม่เจอหรือบอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนให้ให้การไปในทิศทางเดียวกันเพื่อที่ตำรวจจะได้เชื่อเราบิดเบือนความจริงเตรียมกันแบบนั้นเลยค่ะและสุดท้ายคือให้การเท็จเลยคือกุญซือสอนให้โกหกเลยอันนี้เขาบอกว่ามีนะคะวงในทราบมาแล้วว่าเป็นใครคนคนนี้จะต้องโดนโทษค่ะในฐานะที่เป็นผู้จ้างวานให้คนอื่นหรือแจ้งความเท็จเกี่ยวกับคดีอาญาผิดไปจากข้อเท็จจริงต่อเจ้าพนักงาน
อา อื มครับ อา อืม เออ อ๋อครับ อืม
ตามประมวลกฎหมายมาตราหนึ่งเจ็ดสอง
อ๋อ
โทษจำคุกสองปีค่ะหรือว่าจ้างวานให้ทำลายพยานหลักฐานหรือช่วยบุคคลอื่นตามมาตราหนึ่งแปดสี่จำคุกอีกห้าปีค่ะกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองก็เป็นพวกที่ทำคลิปปลอมทั้งหลายค่ะ
ครับ อืม อากลุ่ม เออ
เนี่ยมีเยอะมากเลยบางคนก็บอกหนูเห็นคลิปนู่นคลิปนี้เป็นร้อยคลิปเลยค่ะอันนี้เองก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกันเพราะทำให้สังคมเข้าใจผิดงงกันไปใหญ่
อืม เออ
ตรงนี้สงสัยไปที่ทนายอัจฉริยะเหมือนกันนะนายอัจฉริยะค่ะนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าคุณแตงโมอยู่หัวเรือแน่เลยแล้วก็มีคลิปที่อาจจะมันเกี่ยวทำให้เข้าใจว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็อาจจะเข้าข่ายว่าทำคลิปปลอมเพื่อให้สังคมเข้าใจผิดเหมือนกันค่ะ
อื มครับ เออ เออ อื
ทีมสอบสวนก็บอกว่าอันนี้แหละก็เป็นส่วนที่เพิ่มมาจากกลุ่มที่เป็นห้าคนนั้นที่จะโดนผู้เป็นผู้ต้องหานะคะอันนี้คืออีกสองกลุ่มที่เพิ่มมาค่ะส่วน
มครับ เออ อืม
ตอนนี้ปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วปอกับโรเบิร์ตก็ยังพูดคุยกันกับคุณแม่ของคุณแตงโมค่ะคุณแม่เองก็มีความพอใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมานานแล้วล่ะคุณแม่บอกว่า
อืมครับ เออ อื มครับ
ตำรวจเขาทำงานดีรวมถึงสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็ทำงานดีค่ะแต่ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นไปด้วยดีคุณแม่ก็ยังไม่คิดที่จะฌาปนศพฌาปนกิจศพของคุณแตงโมนะคะรอจนกว่าสำนวนจะเสร็จสิ้นก่อน
เออ เออ ครับ อืม เออ ครับ <chuckles>
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง